สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สลัดของเฮาเนาะค่ะเนาะ ผักต่างๆ แล้วก็บางส่วนก็ได้เอาออกไปปลูกลงดินแล้วค่ะพี่น้อง ต้นใดที่ใหญ่ก็เอาไปปลูกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นสลัดที่ซื้อมาค่ะพี่น้อง แฟนพอดีไปโฮเฟอร์ แล้วก็ได้มะเขือเทศ แล้วก็ได้ต้นบักปาปริกามา สองต้น เพราะว่าอันที่เฮากล้าไว้บ่ทันได้ขึ้นเนาะค่ะเนาะ ก็เอามาทดลองเบิ่งค่ะพี่น้องว่ามันสิใหญ่ไวกว่ากันบ่ แต่ว่าก็ซื้อมาทุกปีมันก็อันสู้อันที่เฮากล้าบ่ได้ค่ะพี่น้อง อันที่เฮากล้าเนี่ยมันต้นมันน้อย แต่ว่าพออากาศมันดีนะ มันซัดขึ้นอย่างเร็วเลย ไอ้ที่ซื้อนี่แพ้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เห็นแล้วก็อดใจบ่ไหวก็ซื้อมาคือเก่าล่ะ สลัดนี่ก็ได้แค่หกต้นนึงค่ะพี่น้อง หกต้นก็เกือบ 2 ออย 2 ยูโร ส่วนบักเขือ นี่ มะเขือเทศหกต้นนี่ก็ 5 ยูโรค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนตรงนี้สลัดอันนี้เป็นสลัดที่เฮากล้าเนาะค่ะเนาะ ที่เฮากล้าเอง ต้นที่มันใหญ่เฮาก็แบ่งมาปลูก แล้วเฮาก็ได้ปลูกต้นหอมนำค่ะพี่น้อง หอมแดง หอมแดงหัวน้อยนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็ผักชี แล้วก็ชีไทย ชีลาวก็ได้เอาปลูกนำกัน หว่านไปหมดแล้วนะคะเนาะ เต็มสวนแล้ว แล้วก็รีพิเชียนนำค่ะพี่น้อง ต้นแรดิชนะ แรดิเชียน ก็บ่ทันได้ขึ้นค่ะพี่น้อง ยังไม่ขึ้นเลย อันนี้ส่วนอันนี้ผักชีไทย เฮาก็กล้าไว้ในบ้าน แล้วบัดทีนี้มันขึ้นแล้วเฮาก็เอาออกมา เอาออกมาปลูกข้างนอกค่ะพี่น้อง ก็มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าเฮาเริ่มสิมีผักลงไปในแปลง ในแปลงผัก ในบ้านผักเฮานะ เริ่มสิมีผักเกิดขึ้นมาทีละนิดละหน่อยแล้ว แล้วผักที่เฮาหว่านเนาะค่ะเนาะ ผักที่เฮาหว่านก็กำลังสิแตกค่ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจะให้เม็ด เบิ่งเม็ดน้อยๆ นี่ เห็นบ่ กำลังสิแตกขึ้นมาก็มี เห็นบ่คะ นี่ นี่ก็เป็นหอมบั่ว เฮาก็ปลูกลงไป หอมบั่ว หอมแดงนะคะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ขึ้นเทื่อ ก็ได้ตัดปลายเขานะคะพี่น้อง ตัดปลายเขา แล้วก็เอาเขาแช่น้ำไว้คืนหนึ่ง แล้วก็นี่แหละค่ะ เอามาปลูก เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาเบิ่งกันอีกใหม่เทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าผักเฮาสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง ตอนเช้ามื้อนี้ติดลบเนาะค่ะเนาะ เข้ามาเบิ่งในบ้านผักเบิ่งเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย เหี่ยวเตเซอยู่ มันเป็นคล้ายๆว่าตายนึ่งนะไหมคะพี่น้อง เอ้ย มันสิรอดบ่ล่ะเนี่ยค่ะพี่น้อง บักพริก เบิ่งเนี่ย ใบเหี่ยวเตเซอยู่น่ะ ขนาดว่าบ่ทันได้เอาลงหลุมเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ทันได้เอาลงดิน เฮาตั้งไว้ซื่อๆ ดินมันก็หนาวนะคะพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าเขาสิคืนมาบ่ นี่ล่ะค่ะ เอ้ย มันเป็นอันของซื้อแล้วบัดนี้เขาดูแลในอันโรง แบบว่าโรงเพาะชำของเขาอะ ทีนี้เขาใส่ยาหลายแม่นบ่คะ เพื่อเร่งให้มันงามไวๆ แม่นบ่คะ ทีนี้มันอวบแล้วมันมาเจอความหนาว อากาศแบบว่าอุณหภูมิบ้านเฮาอะ มันเลยอันรับบ่ได้นะคะพี่น้อง แต่ว่าผักของเฮาที่เฮาอันกล้าเองอะ มันก็บ่ตายนะคะพี่น้อง นี่ มันก็ซื่นบ่กอกบ่แกกอยู่แหม มันก็อยู่ในบ้านผักคือกัน แต่ผักที่เฮาซื้อมามันเป็นคือ มันต้นใหญ่ แต่ว่ามันคือรับสภาพบ่ได้ซั้นเดะ แต่ผักที่เฮาปลูกเองก็สลัดตั้งแต่อันนี้นี่ สลัดผักชอย ผักกะหล่ำปีอิหยังซี้ค่ะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวเฮามาถ่าเบิ่งกันว่าเขาสิฟื้นบ่เนาะค่ะเนาะ นี่ เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งกันว่าเขาสิฟื้นบ่เนาะค่ะเนาะ สายๆก่อน มื้อนี้ก็ตอนเช้าอยู่ประมาณ 8 โมงเช้าค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นไม้ที่เพื่อนบ้านเพิ่นเอามาให้เนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นสีขาวลายงามนะคะพี่น้อง เพิ่นส่งมาทางโทรศัพท์รูปภาพไปเบิ่งว่าไม้เธอเอาอันไม้อันนี้บ่ ว่าซั่นว่านะ บัดนี้ก็เลยว่า เออ ถ้าเธอบ่ต้องการ เธอก็เอามาโลด ก็เลยว่าจั่งซี้ พอดีเพิ่นไปซื้อบ้านหลังใหม่ แล้วบัดนี้เพิ่นกำลังตกแต่งบ้านใหม่เพิ่นนะคะพี่น้อง ต้นไม้เพิ่นก็เอาออก เพิ่นก็เลยเก็บไม้น้อยมาให้ ส่วนไม้ใหญ่เพิ่นก็เอาไว้ตกแต่งสวนเพิ่นคือกันเนาะค่ะเนาะ ก็เลยคิดว่าเอามาแล้วนะก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยัง ทีนี้ก็เลยคิดออกว่า เฮาก็สิไปอันกั้นผลไม้เฮา อันต้นหิมเบอร์รี่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเฮ็ดหม่องใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ขนไม้มาแล้ว นี่ค่ะ หม่องที่เฮาสิเฮ็ดนะ เฮาสิมากั้นต้นฮิมเบอรี่ นี่ เวลาที่เขาเป็นกิ่งไม้แม่นบ่คะ พอเขานี่เขาก็สิย่อยลงมาจั่งซี้ เฮาก็ให้เขาอยู่ในบริเวณนี้ แล้วเฮาก็เฮ็ดฮั้วสวยๆ ให้เขาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาเบิ่งกันว่ามันสิออกมาเป็นจั่งใด ก็บ่ฮู้คือกันค่ะว่าสิออกมาเป็นจั่งใด นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง เฮาก็ได้เฮ็ดเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ ไม้ที่เพื่อนบ้านเอามาให้ ก็ได้เฮ็ดเป็นรั้วนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ยาวไป แต่ว่าเขาก็สิมีดอกไม้อยู่หม่องนี้เกิดขึ้นมาอยู่ ฟริงโรซามันสิอยู่หม่องนี้ เฮาก็เอาไม้กั้น เฮ็ดไม้กั้นให้เขาแล้ว แล้วก็ต้นทิวลิปเนาะค่ะเนาะ กำลังเกิดขึ้นมา นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เอาเฮ็ดง่ายๆ ค่ะ นี่ เอาลวดมัด มัดกันไปมัดกันมา ให้ไม้มันไปลายเดียวกันเนาะค่ะเนาะ มันก็ออกมาเป็นจั่งซี้แหละค่ะพี่น้อง ไม้ตัวนี้มันเป็นสีขาวในตัว มีเสน่ห์ของมันอยู่แล้วค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ได้ฮั้วตรงนี้อันนึง แล้วก็ได้ทางหน้าบ้านอีกไม้อันนึงค่ะ นี่ทางหน้าบ้านทางนี้ ไม้มันเหลือก็เลยเอามาใส่นี่ หน่อยหนึ่ง ตอนนี้ก็บ่ทันได้งาม แต่ว่าถ้าเกิดว่าฮิมเบอรี่มันใหญ่มา มันค่อยสิงามเนาะค่ะเนาะ มันแตกใบซะค่อยสิงาม พี่น้อง บัดนี้งานเฮาต่อไปเบิ่งนี่เลย นี่ มื้อเช้านี่ไปซื้ออันดินมาปู เปียกไม้มาปูอันทางย่างเฮา มันเฮ็ดบ่ทันได้แล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ก็สิเหลือทางนี้มา นี่เหลือทางนี้ ยาวไป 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 อันนี้กล่องเปล่าก็สิเอามาปูค่ะพี่น้อง ปูแล้วก็ปูรองแล้วก็เปียกไม้ทับไม้เทื่อนึง นี่เฮาก็สิยาว เฮ็ดยาวไปฮอดพุ้น เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกใหม่เทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสิออกมาจั่งใด นี่แหละค่ะพี่น้อง งานเฮามื้อนี้ ก็สิเป็นตาย่างแน่เนาะค่ะเนาะ คิดว่าดอกว่า เฮ็ดเอาดัดแปลงเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกใหม่เทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาเฮ็ดฮั้วเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ได้ปูพื้นด้วยอันขี้ไม้นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็ปูหมดแล้ว แล้วก็อันสุดท้ายก็ได้เฮ็ดอันนี้เพิ่มค่ะพี่น้อง เพิ่มมานิดนึง ให้ศาล ศาลอยู่นี่บ่ฮู้ศาลอีหยัง เขาว่าเพิ่นสิดูแลบ้านกันไฟไหม้ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ กะนี่ล่ะ เอาอันแดงๆ มาโรยให้เพิ่นหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ เป็นไงคะพี่น้อง ก็ดูดีมาอีกนิดนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ โรยไปหมดละ ฮอดพุ้นละ เหลือแต่รออากาศค่ะพี่น้อง รออากาศที่ว่าดีๆ แล้วเราก็สิปลูกผักได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งผักค่ะพี่น้อง มื้อเช้านี่ที่ว่าบักพริกมันเหี่ยว กับบักเขือเทศเหี่ยว เดี๋ยวไปเบิ่งว่าตอนนี้เป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ปลูกผักไปอีกไม้หน่อยนึงค่ะพี่น้อง นี่ ผักสลัดก็เอาลงดินไปอีกไม้ แล้วก็ผักชอยค่ะพี่น้อง ผักชอย นี่ ทางนี้เป็นผักชอย แล้วก็กะหล่ำปี ต้นน้อยๆ แต่ว่าก็เอาลงดิน เพราะว่ามันก็อยู่ในบ้านผักก็เริ่มอุ่นนะคะพี่น้องค่ะ ว้าย พี่น้องเหลียวเห็นบักพริกบ่ ว้าย พี่น้อง บ่คือแล้วล่ะ บ่คือ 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 แล้วก็บ่คืนนำนี่ เบิ่ง ตายแล้วบักพริกซื้อมานะ นั่น เห็นบ่ มันปลูกอย่างยากค่ะอยู่เนี่ย ซื้อมาก็ตายถิ่มซื่อๆ เนี่ย เสียเงินซื่อๆ เนี่ย เห็นบ่ เกือบ 2 ยูโร นี่ บักเขือเทศก็ <laughs> อีพ่ออีแม่ เสร็จบักกองดอง นี่ล่ะ ก็สิบ่อยากซื้อหยังมาไว้หลายนะคะพี่น้อง ซื้อแล้วก็ตายถิ่มซื่อๆ นี่ อันสู้ของเฮาบ่ได้นี่ ของเฮาที่กล้าเองนี่ เห็นบ่ ทนหนาวขนาดเลยเนี่ย ฝั่งทางนี้ก็ฟืน ซุมนี้ก็ให้เขาใหญ่จักหน่อย แล้วก็ค่อยเอาลงข้างนอก ข้างในบ้านมันเต็มแล้วค่ะพี่น้อง ในบ้านอันที่กล้าอยู่ก็มี แต่ว่าในบ้านผักนี่มันก็เต็มแล้วค่ะ เต็มหมดแล้ว ก็สิพู้นละ บัดนี้รออากาศแล้วก็ค่อยเอาเขาออกไปข้างนอก เออ พี่น้องคะ <laughs> สรุปว่าบักพริกเขากะบ่เหลือดอกค่ะ ตายเนาะค่ะเนาะ สิ่งที่นี่แหละค่ะ มันก็เฮ็ดไปเรียนรู้ไปนำ ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดไปคือเก่านั่นล่ะ เพื่อมันฟลุกได้ แต่ที่ได้แน่ๆ เฮาก็ได้สวนสวยๆ ของเราเนาะค่ะเนาะ สวนผักปีนี้ถ้าจะสวยน่าดูเลย ปีนี้ลงทุนเต็มที่เลย เห็นบ่พี่น้องคะ ก็น่าเบิ่งขึ้นมาเยอะเลยเนาะค่ะเนาะ น่าดูขึ้นมาอีกนิดนึง เยอะเลยล่ะ อ่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย